สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ด แนวทางรัฐบาลไทย 3 ตัวตรงสูตรเลขเข้าค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็น 3 สูตรค่ะ สูตรแรก จะเป็นหลักพันบวกหลักร้อย2ครั้ง บวกหน่วยล่าง 2 ครั้ง และบวก 3 คงที่ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะเป็นหลักแสนบวกกัน 2 ครั้ง บวกหลักร้อย3ครั้ง บวกหน่วยล่าง และบวก 9 คงที่ค่ะ สูตรที่ 3 ค่ะจะเป็นหลักแสน บวกหลักพัน บวก 10 ล่าง 2 ครั้ง บวกหน่วยล่าง 2 ครั้ง และบวก 1 คงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันนะคะ สูตรนี้ค่ะเข้ามาแล้วถึง 4 งวดติดๆด้วยกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็ทำการคำนวณงวดก่อนหน้าก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็แทนตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 1 บวก4บวก4บวก1บวก1บวก3คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 14 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 4 นะคะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 9 บวก 9 บวก 4 บวก 4 บวก 4 บวก 1 และบวก 9 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 40 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 0 ค่ะ สูตรที่ 3 ค่ะจะได้เป็น 9 บวก 1 บวก 6 บวก 6 บวก 1 บวก 1 และบวก 1 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 25 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 5 นะคะ และเลขเด็ด 3 ตัวตรงในงวดที่ผ่านมานะคะ นั่นคือ 405 ค่ะ และตัวเลขที่เราคำนวณได้ก็ได้เป็น 405 เช่นเดียวกันค่ะ ก็เป็นตัวเลข 3 ตัวตรงๆนะคะ ที่เข้าในงวดที่ผ่านมาค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขเด็ดแนวทางเด็ด 3 ตัวตรงในงวดที่ 1 สิงหาคม 2565 ให้ก่อนออกฟันบนนะคะ ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 0 บวก 4 บวก 4 บวก 3 บวก 3 และบวก 3 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 17 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 7 นะคะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 6 บวก 6 บวก 4 บวก 4 บวก 4 บวก 3 และบวก 9 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 36 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 6 นะคะ สูตรที่ 3 ค่ะจะได้เป็น 6 บวก 0 บวก 5 บวก 5 บวก 3 บวก 3 และบวก 1 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 23 นะคะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 3 ค่ะ และเลขเด็ด 3 ตัวตรงนะคะ ที่เราคำนวณได้ในงวดที่ 1 สิงหาคม 2565 แนวทางเด็ดๆนะคะ ก็จะได้เป็น 763 ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังนะคะ ก็จะได้เป็น 367 และ 637 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดไทยเด็ดมาเลจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างนะคะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยค่ะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเลขเด็ดเลขปังสูตรเน้นสูตรเข้านะคะมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย